สวัสดีครับเพื่อนๆนี้ก็มาต่อกันนะครับสำหรับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองวันมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีหนึ่งเครื่อง สองเครื่องไปแล้ว อีกเครื่องหนึ่งนะครับต้องลง โปรแกรมการใช้งานใหม่ๆให้ลูกค้านะครับตัวนี้นะ นะครับก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับตัวนี้ กำลัง test อยู่นะครับอันนี้ก็มาทดสอบ นะครับการ์ดจอกันนะครับตัวนี้ ลง test นิดนึงนะครับก็เพิ่งได้มานะครับแต่สภาพสวยนะครับสวยเลยใหม่เลยนะครับ เป็น พี ซี บี นู่นนี่นั่นยังไม่แกะนะครับตัวนี้ไม่ไม่ใช่ คุดนะครับตัวนี้ได้มานะครับเป็นการ์ดจอมือสองนะครับถ้าการ์ดจอมือสองถ้าเราซื้อเป็นมันจะได้ของที่ดีคุณภาพดีมากๆนะครับ ราคาคุ้มๆนะครับถ้าใครที่ไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจ ซื้อเองไม่เป็นนะครับคือมองไม่ออกดูไม่ดูไม่เป็นอย่าอย่าซื้อนะครับไม่แนะนำนะครับ ยิ่งถ้าเป็นการ์ดกุดนี่โอเปอร์เซ็นต์เสียมีสูงมากนะเพราะว่าการใช้งานค่อนข้างจะชั่วโมงการทำงานสูงมากแล้วก็ออกไซด์ที่เราเห็นข้างในมันเยอะมากนะครับอาจจะ เสียได้ตลอดเวลานะครับมันเปอร์เซ็นต์การทำงานมันใช้มาหนักกว่ากันนั่นเองนะเพื่อนๆนะก็ดูเอาดูที่สภาพเป็นหลักนะครับ แล้วก็การใช้งานถ้าเรารู้นะครับอืมซื้อจาก คนที่เขาขาย ผู้ใช้ที่ขายทั่วไปดีกว่านะครับบางท่านก็เอ้ยอัพใหม่หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ดูนะครับสภาพตัวนี้น็อตยังไม่ได้แกะเลยนะครับ น็อตหลังยังไม่ได้แกะเลยนะครับมา ไม่มีสนิมไม่มีเกลือนะครับก็ โอเคนะครับราคาไม่แพงก็ซื้อมา test นะครับ ก็สวยด้วยนะครับตัวนี้ สำหรับ ASUS ตัว Strix นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยดีนะครับ เป็นการ์ด รุ่นที่สวยนะครับก็ ความแรงก็โอเคนะครับ นะครับสำหรับ งบที่ไม่แพงนั่นเองเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันดู อันนี้ของลูกค้านะวันนี้เจออาการนะ นี่ก็เปลี่ยนทั้งซิงค์ทั้งนู่นนี่นั่นนะครับมันมันมันนานแล้วนะครับ มันซิลิโคนแทบไม่มีแล้วเพื่อนมันแห้งเป็นผงหมดแล้วนะฮะ อันนี้หลายปีแล้วนะพี่เขาจะไว้ดูวงจรปิดแล้วก็ เปิดติด ยากนะครับแล้วก็ ติดดับเห็นเขาบอกนะผมลองทดสอบแล้วผมจะแถมแรมให้พอดีมันเลือกแรมด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาคือแรมเดิมนี่คือแรมเดิมนะ พอรันสักพักหนึ่งมันจะขึ้นจอฟ้านะครับผมแล้วก็ นับถอยหลัง restart นั่นเองนะเพื่อนๆนะนะครับ ถ้าขึ้นจอฟ้านับถอยหลัง restart นะครับเวลาลงโปรแกรมหรือใช้งานสักพักนะครับ อาการนี้เป็นที่แรมเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นที่แรมนะครับ โปรแกรมซอฟต์แวร์นี่น้อยมากนะครับเพื่อนๆนะส่วนใหญ่เป็นที่แรมเลยนะครับดูดู จากตัวนี้เราดูสภาพเลยอายุงานนะครับอายุงานหนึ่งอายุงานของ แรม นะครับรุ่นของ แรม นะครับ มีผลนะครับ นะครับ power supply ตัวนี้ก็ยังเดี๋ยวผมจะเป่าฝุ่นให้ลูกค้าอีกทีนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลยผมเป่าไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับครึ่งหนึ่งแล้วส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือบริเวณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับนี่นะครับ อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะปกติมันอั้นแล้วก็มัน ไม่มีช่องลงเลยนะครับ เรางัดออกมาคือแห้งเลยนะครับแห้งเลยนะ ซิลิโคนที่ติด ซี พี ยู นะครับ ครับผมก็ทำใหม่ให้นะครับแล้วก็พอลงโปรแกรมไปเกิดอาการจอฟ้านะครับ จอฟ้านะ สองครั้ง สามครั้งด้วยสามครั้งนะครับก็เปลี่ยนที่แรมนะครับ ผมเอาแรมตัวอื่นที่บัต บัตเป็นบัตพันหกเข้าไปไม่ไม่ติดนะ ต้องเป็นบัต บัตที่มากับตัวนี้เลยนะครับ นะครับก็แรมรองมีไม่เยอะนะครับไม่ติดหลายตัวก็เลย ต้องใส่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวจอฟ้านะครับ นี่นะครับอันนี้ของลูกค้านะ ใส่ไม่ได้จอฟ้านะครับก็คงจะคืนไป แสดงผมไปให้นะแถมไปอะไรเงี้ย <laughs> นี่ลูกค้าประจำ อืมนะครับ คือคือเราเปิดอย่างเงี้ยมันประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยอยู่ๆมันจะขึ้นจอฟ้าเองนะตัวนี้เนาะ อันนี้คืออาการของมัน เนี่ย คือลงโปรแกรมอยู่สักพักหนึ่งก็ขึ้นจอฟ้า นี่คืออาการของตัวตัวนี้นะที่เจอนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับก็แรมนะครับแรมถ้าถ้าถ้า ถ้าอุปกรณ์รุ่นเก่าแล้วนะครับแล้วถ้าถ้าเกิดดูลักษณะแบบนี้แล้วขึ้นจอฟ้านี่คือ เพื่อนๆตีได้เลยครับแรมเสียนะครับเพื่อนๆแรมเสียอย่างเดียว ตัวนี้เดี๋ยว เปลี่ยน ซี พี ยู มานะสั่ง ซี พี ยู มาใส่ใหม่นะพอดีมัน ก็ ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยจะดี เอ็ม ดี นี่ระวังขานะโอ้ขาหักเปล่าโอ้ขาหัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูขาก่อน มันมันจะหักนะครับเพื่อนๆ ต้องระวังนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะเพื่อนๆนะ ถามได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องเทสนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปัดฝุ่น อีกทีนึงนะครับ ถ้าถ้าน้อยกว่าสามพัดลมมันมันจะดู มันจะดูสั้นๆนะสำหรับตัวชุดน้ำนะครับ นะครับสามก็กำลังดีนะครับ ถ้าตัวท็อปจะยาวกว่านี้นะ นะครับ กับแต่ส่วนใหญ่สามพัดลมจะยาวประมาณนี้ ก็ผมว่ามันก็ลงตัวนะ แล้วแต่ชอบนะเพื่อนนะ สนใจก็ทักทายสอบถามนะครับรับซ่อมประกอบคอมนะครับตัวนี้ก็ประกอบสินค้าขายนะเพื่อน นะครับสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบไอ้ตัวนี้ก่อนนะแพ็คมาไม่ดีขามันงอนะครับเพื่อนๆโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวนี้ บางทีงานต้องโคลนนิ่งนะครับโคลนนิ่งให้เหมือน master เพราะว่า บางทีมันมีปัญหานะครับอย่างตัวนี้อย่างที่ผมทำอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกตัว โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ข้อมูลนะครับต้องจัดการให้มันเหมือน master เขานะครับเพื่อนๆครับก็จัดการในที่เขานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ test กันต่อไปนะครับเรา ได้การ์ดมาแล้วนะครับแล้วก็ทดสอบนะครับทดสอบ แน่นอนครับระบบน้ำก็ การ์ดนะครับก็คงจะเลือกให้มีสีสันนิดนึงใช่ไหมฮะ ประมาณนี้เนาะ <laughs> แล้วแต่ชอบนะแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนครับ ครับอันนี้ก็ ลงขายนะครับราคาไม่แพงครับ สองหมื่นสองพัน เองนะครับเพื่อน ท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามได้เลยนะครับ Ryzen ห้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ นะครับแรม T-Skill นะครับสิบหกกิกนะครับบัสสามพันหกร้อยนะครับ เอ็ม ทู ห้าร้อยสิบสองกิกนะครับ เออตัวนี้เดี๋ยวผมจะแถม เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า จะใส่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ไปด้วยหรือว่า เอ็ม ทู ไปด้วยนะครับเพิ่มอีกนะ ใส่ให้แน่นอนว่าผมต้องใส่เกมนะครับเพื่อน เดี๋ยวหาก่อน นะครับแต่ เอ็ม ทู นี่ใส่อยู่แล้วครับห้าร้อยสิบสองกิกนะครับตัวนี้เนาะ อะไรแบบนี้ครับอันอันนั้นเราหาเพิ่มได้เพราะเมมบอร์ดเรารองรับ เอ็ม ทู สองตัวอยู่แล้วนะครับตัวนี้ นะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับสำหรับร้าน ซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ ครับ ได้เลยนะครับสวัสดีครับ พลังงานต่ำ โอเคนะครับ